ได้ยัง อันดับแรกซื้อหมูมา แล้วเอาไปแช่แข็งทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ทรงอย่างเงี้ย อันที่สองไปซื้อไอเนี่ยมาที่ปอกผลไม้ อันนี้100 บาท พอมันแข็งได้ที่เราออกมาจากตู้เย็น รอคลายตัวนิดนึง แล้วเราก็หั่นแบบนี้ หั่นไปอยากได้ยังไงก็หั่นไป บางได้ที่เลย ไม่ต้องไปซื้อเขาหมูสไลด์โล300-400เนี่ยมีเท่านี้โอเค